สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DIY วันนี้มารีวิวรองเท้าเซฟตี้หัวเหล็กของ Cat นะครับเพื่อเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังมองหาอยู่นะครับได้มาดู ตัวจริงกัน นะครับว่ามัน body ประมาณไหนนะครับใช้วัสดุอะไรในการทำ นะครับแล้วมีกี่สี อันนี้ผมได้มาในช่วง flash sale นะครับได้มาราคา900กว่าบาท นะครับแนะนำให้ซื้อในช่วง flash sale นะครับของแต่ละเดือนถ้าซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada นะครับอันนี้ถ้าสนใจยังไงก็คลิกไปดูใต้คลิปได้จะมีพิกัดลิงก์นะครับให้เข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้ตัวนี้เบอร์8นะครับ หนังที่ผลิตนะครับวัสดุเขาบอกว่าเป็นหนังวัวกระทิง นะครับไม่ใช่วัวธรรมดานะครับเป็นวัวกระทิงด้วยนะครับอันนี้รอนานนิดหนึ่งเพราะว่าต้อง นำเข้าจากต่างประเทศนะครับมาดูกัน นี่ด้านในนะครับก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะครับนุ่มอยู่ นะครับด้านในตัวนี้ก็จะเป็นบอกขนาดนะครับ แต่ละ ขนาดไปตัวนี้ผมสั่งมาเบอร์8นะครับ42ด้านหลังนี้ก็จะเป็นหุ้ม นะครับแบบยางนุ่มๆเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นตะเข็บต่างๆนะฮะ ด้านข้างด้านหลัง ในการเย็บงานประณีตนะครับแล้วก็มีโลโก้ต่อตรงนี้ด้วย นะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็จะมีโลโก้นะครับที่ตีตะเข็บเข้าไป นะครับหมุดเข้าไป1 จุด 2 จุด 3 4นะครับแล้วก็จุดร้อยเชือกทั้งหมด4ฝั่งละ4เป็น8นะครับตัวนี้ก็จะมีคาดดำด้วยนะครับเข้ามา ความหนา นะครับตรงส้น วัดจากตรงตะเข็บนี้เลยนะครับประมาณ1นิ้วนะครับ ส้นหลัง แล้วก็ด้านหน้า ประมาณเกือบ2เซนนะครับตัวนี้เซฟตี้เฉพาะ มันจะมีหัวเหล็กเซฟตี้ด้าน อันนี้นะครับแต่ว่าตรงพื้น จะไม่มีแผ่นเหล็กนะครับตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีแผ่นเหล็กตัวนี้โลโก้ตอกไว้ด้วย นะครับก็จะมีสีเหลือง นะครับแล้วก็สีกากีสีดำเหมือนไม่มีนะครับ ใส่สบายอยู่นะครับอันนี้ผมได้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกช่วง เดือน11 11นะครับก็ได้ราคามา900กว่าบาทนะครับบางร้านก็ 1,400 1,500 แล้วแต่ร้านไป นะครับ โอเคเลยนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายคู่ซ้ายฝั่งคู่ขวานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับถ้ามองด้านหน้า เหมือนรองเท้ามิกกี้เมาส์นะครับใหญ่ๆก็จะโค้ง มาแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ